ทางผู้บังคับชุดควบคุมกรมทหารพรานหนึ่งสองนำกำลังพลจิตอาสาไปช่วยประชาชนนะคะที่หมู่บ้านตามแนวชายแดนเพื่อจะไปแจกจ่ายน้ำบรรเทาภัยแล้งตามโครงการราษฎร์ รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งตามนโยบายผู้บัญชาการทหารบกเพื่อที่จะได้มีน้ำกักเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงฤดูร้อนนี้ค่ะ พลตรีเทพพิทักษ์นิมิตผู้บัญชาการกองกำลังบุรพาสั่งการพันเอกปิยเนตรภัทรสาสวัสดิ์วงศ์ผู้บังคับชุดควบคุมกรมทหารพรานหนึ่งสองนำกำลังพลจิตอาสาร่วมกับผู้นำชุมชนนำรถบรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรของทางชุดควบคุมกรมทหารพรานหนึ่งสองไปขอรับการสนับสนุนน้ำสะอาดจากการประปาส่วนภูมิภาคอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแล้วก็นำออกไปแจกจ่ายน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคให้กับราษฎรไทยตามหมู่บ้านชายแดนในตำบลเมืองไผ่และตำบลผ่านศึกพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วตามโครงการราษฎร์ รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งให้กับประชาชนตามหมู่บ้านชายแดน ซึ่งนี่เป็นไปตามนโยบายของพลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบกที่ท่านมีความห่วงใยราษฎรไทยตามแนวชายแดนเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคในห้วงสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสระแก้ว อีกทั้งในช่วงเดือนเมษายนนั้นเป็นช่วงของเทศกาลสงกรานต์ซึ่งประชาชนอาจจะต้องใช้น้ำมากขึ้นเป็นพิเศษจึงเกรงว่าอาจจะเกิดการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคได้ โดยจิตอาสาชุดควบคุมทหารพรานหนึ่งสองได้นำน้ำสะอาดไปใส่ตามภาชนะต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตุ่มน้ำหรือว่าโอ่งน้ำขนาดใหญ่ที่มีอยู่ตามบ้านเรือนของประชาชนซึ่งก็จะสามารถเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ได้ในช่วงฤดูแล้งนี้เรียกได้ว่าเป็นการสร้างความยินดีแล้วก็ดีใจให้กับชาวบ้านตามหมู่บ้านชายแดนเป็นอย่างมากค่ะ